ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทุเรียนที่ปลูกในบ่อปูนนะครับ บ่อนี้ก็ปลูกมาได้ครบ 2 เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาดูความ เปลี่ยนแปลงดูนะครับว่ามีอะไรที่เติบโต มาบ้างนะครับ ก็มาดูที่ลำต้นดูนะครับ ลำต้นนี้ก็ไม่ขยายนะครับ อยู่เท่าๆเดิม ตรงที่แตก กิ่งออกมานิดหนึ่งนะครับ แตกยอดออกมานิดหนึ่ง ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็ โผล่ออกมาให้เห็นอยู่นะครับโผล่ออกมาเห็นว่ามีการแตก ยอดใหม่อยู่นะครับ นี่ครับก็แตก อันนี้ก็แตกมานานแล้วนะว่าอยู่เท่าเดิมนะครับ ไม่ขยายเลยนะครับ กิ่งข้างล่างนี้ ก็ไม่ ปลายก็ยังไม่แตกเลยนะครับ ก็เท่าเดิม ปลายก็ยังไม่แตกยอดอะไรเลย ก็ใบก็เท่าเดิมนะครับ นี่ครับ ปลายก็อยู่เท่าเดิม ไม่มีแตกออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น แมลงกินนิดหน่อยนะครับ ขยับขึ้นมาดูลำต้นขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ ไม่มีแตกเพิ่มนะครับ ไม่มียอดออกมาเพิ่มเลย กิ่งอีกกิ่งก็ยอด ก็เท่าเดิมครับ ไม่แตกไม่เปลี่ยนแปลงครับ ยอดนี้ไม่มีโผล่ออกมาเลย ก็อยู่เท่าเดิมนะครับ นี่ครับ ขยายดูชัดๆก็เห็นอยู่เท่าเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเลย แมลงก็มีกัดกินนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้รักษาเกี่ยวกับแมลงเท่าไหร่ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใส่กันแมลงกันอะไรนะครับ ครับถัดขึ้นมา กิ่งที่ขึ้นมาสูงหน่อย ก็มีแตกให้เห็นแบบนิดๆนะครับ ไม่ถือว่ายอดยังไม่มีออกเลยนะครับ ก็ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ รู้ว่า ปลูกในบ่อนี้จะไม่เหมาะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ ปลายนี้ก็ไม่แตกเลย เท่าเดิมเลยนะครับ ยอดตัวที่สูง ปลายยอด ก็ไม่แตกนะครับ ก็มีรอยไหม้นะครับ ใบไหม้นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ปลายยอดสูงสุดนะครับ ยอดสูงสุดมันนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คิดว่ามันไม่เหมาะหรือเปล่านะครับ ปลูกในบ่อปูนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่ครับ มันจะไหม้แดดหรือว่าเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ ก็มีให้เห็นนะครับ ก็ลองปลูกดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทดลองหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กะว่าให้มันแตกยอดออกมาหน่อยนะครับ ถึงจะหาปุ๋ยมาใส่นะครับ มันยัง ไม่กล้าใส่เท่าไหร่นะครับ เพราะมันยังไม่แตกยอดก็เลยยังไม่ใส่นะครับ ก็ต้องคอยดูนะครับ ว่ามันปลูกไปอีกสักเดือนนึงอาการมันจะเป็นยังไงนะครับ จะมีการแตกยอดให้เห็นหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามดูผมนะครับ ถ้ามีอะไร แนะนำก็ทดลองคอมเมนต์มาใต้คลิปดูนะครับ เพื่อจะมาปรับใช้ให้มัน แตกยอดแตกกิ่งอะไรขึ้นมาได้นะครับ แนะนำดูนะครับ หรือวิธี ว่าใช้ปุ๋ยสูตรไหนอะไรยังไงก็แนะนำมาได้เลยนะครับ เพราะผมก็เป็นมือใหม่ทดลองปลูกนะครับ ก็ทดลองปลูกไปเรื่อยๆดูนะครับว่า มันจะรอดหรือเปล่าให้เห็นหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิป พยายามอัปเดตให้ดูทุกอาทิตย์เลยนะครับ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ